สวัสดีครับพี่ๆนะชาว YouTube ครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวไทบ้านรถไถซิ่งครับพี่น้องนะ ก็ฝากการติดตามหรือว่าการรับชมด้วยครับ วันนี้มาเป็นทีมงานครับ3คันครับ อีก1คันอยู่ด้านนู้นครับ ยังไม่มาครับ ฝนลินน้อยครับพี่น้องครับ L3608 ครับคันนี้ อีกคันหนึ่ง47เอ้ย40ครับ โชว์นะพี่น้องนะ รวมด้วยช่วยกันนะพี่น้อง โอ้โห2คันครับ2คันครับใกล้เสร็จแล้วพี่น้องนะ ก็ใกล้เสร็จแล้วทีมงานเรา ทีมงานผู้บ่าวไทยบ้านครับเป็นผู้บ่าว หนุ่มๆอยู่เลยครับพี่น้อง ก็ รวมด้วยช่วยกันครับวันนี้มากัน3คันครับ ต่อไปจะมากัน4คันหรือว่า5คันก็ รอติดตามการรับชมด้วยครับ รถเล็กครับ ก็เหมาะสำหรับคน เล็กๆน้อยๆกับผู้บ่าวไทยบ้านรถไถซิ่งครับป.5 ป.6 มาขับครับ เรียบร้อยครับติดคันนาพี่น้อง โอ้ เล่นโหดครับ ไม่แง่กันเลยครับไม่แง่กันอยู่ครับโอ้ วิ่งไล่กันครับ เอาไงดีครับ คันนี้ไม่ได้ไถนะพี่น้องนะ คันด้านหลังไถเสยนะพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ไม่มีตะแกรงนะครับ4018แต่มีไฟ เสร็จครับ ที่นาแปลงเล็กครับไม่ได้ใหญ่ คันนี้ก็วิ่งตามมาครับ L36 ยังไม่มานะพี่น้อง ไถอยู่ฝั่งนู้นครับรอติดตามด้วยครับ คันนี้จะลงชัว ลงสูงมากครับพี่น้อง โอ้ ลงได้ไหม โอ้โห โอ้โห ได้เสยพี่น้องโอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โอ้เรียบร้อยได้เสย ผลมาครับ ออกไปครับ ไปโอ้ไปแล้ว ครับ36มาแล้วครับ ไอ้เท่าของเรา พี่น้องมาชมกันต่อครับ เซียนเม่นครับ ทำงานนี้สุดยอดมากครับ มาเป็นทีมงานครับผู้บ่าวไทยบ้านรถไถซิ่งครับพี่น้อง วิ่งตามกันไป ไถกบครับ ไถกบหญ้าครับเพราะว่าฟางนี่หายไปหมดแล้วครับ ก็เลย จ้างมาไถ งาน ไม่ค่อยใหญ่ครับ7-8 ไร่ครับ แต่วันนี้ก็ไปแล้วประมาณ20 กว่าไร่ครับ ช่วงเช้านี้ไปแปลงนาลุ่มแล้วมันได้งานเยอะให้พี่น้องนะ แบบนี้ครับ ไล่ตามกันไปเลย เอาครับมีการหยุด หัวตีคู่กันมาแล้ว โอ้47อยู่ด้านนู้นครับ47นี้วิ่งคนเดียวครับ ลมค่อนข้างแรงครับ รถไถขนาดนี้นี่ ถ้าฝนตกนี้มีงานครับ ถ้าฝนไม่ตกนี้ไม่ค่อยมีนะพี่น้องไถดินแข็งครับ งานน้อยครับไปคันเดียวครับ งานเยอะขนาดนี้ก็ไปร่วมด้วยช่วยกันหรือว่ากันเป็นทีมนะ วิ่งตามๆกันไปครับพี่น้อง แรงดีครับ สปีดแรงครับยังไม่ตกครับ ก็ต่อไปว่าจะติดเทอร์โบครับ 9,500 ของ บิ๊กเทอร์โบนั่นแหละครับพี่น้อง มีบีบแตรครับพี่น้อง รถเยอะแล้วงานต้องเยอะนะพี่น้องนะ แบบนี้ไปเลยครับ คันเรียงคันครับ